ครับสวัสดีครับผมบอสท่าวัดระฆัง วันนี้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม มาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ องค์นี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ที่เห็นอยู่นะครับ เป็นพระที่มีราคา สูงมากเลย สูงจริงราคามูลค่า ครับผมเป็นที่ใฝ่ฝันของนักนิยม สะสม พระเครื่อง ครับ พาไปดูเนื้อเลยดีกว่า ไปดูเนื้อกันสวยๆ ดูข้างหลังก่อนครับ ดูด้านหลังก่อนครับพิจารณาด้านหลัง ผิวพรรณกายภาพ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จำได้ไหม ถ้าจำได้ รวย ผม ด้านหลังพระสมเด็จจะเป็นอย่างนี้ เห็นเป็นผิวอย่างนี้ผิวผิวพรรณอย่างนี้กายภาพอย่างนี้ ชัดๆเลยอืม นะครับ ผิวอย่างนี้ ผิวพระสมเด็จเป็นอย่างนี้ครับผิว จำไว้จำผิว ดูไปครับ นี่ครับ ผิวอย่างนี้พระสมเด็จ ครับผม โอ้นี่พระราคาสูงมากเลยนะเอามาให้ดู ราคาที่แบบ แพงๆเป็นพระแพงๆ สวยมาก เป็นอย่างนี้ครับอืมจะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง มีลักษณะจำไม่แม่นนะอืมต้องจำแม่นๆนะเนื้อพระเป็นอย่างนี้ ทั้งนั้นเลยนะพระสมเด็จวัดระฆัง ดูครับดูเนื้อ เห็นอย่างเงี้ย มันเห็นไหมเห็นผิวไหม มาไล่ดู เป็นความรู้ แก่ผู้ที่ศรัทธาในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม และพิมพ์ต่างๆครับ ให้ดูถ้าดูดูจำได้คุณจะรู้ว่าพระแท้เป็นยังไง คุณจะรู้เลยว่าพระแท้เป็นยังไงเนื้อยังไง ถ้าคุณดู บอท่าวัดระฆังวันนี้ teacher จัดเต็มวันนี้จัดเต็มรูปแบบ ดู ดูทั่วประเทศนะวันนี้ ดูออก ไลฟ์ครับ เป็นอย่างนี้ครับวัดระฆังฐานแซม เนื้อจะเป็นอย่างนี้ครับ ดูด้านข้างกัน ด้านข้างเป็นอย่างนี้ครับเนื้อ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมด้านข้าง ของดีมีค่านะครับที่นี่ ใครเคยได้เห็นนะครับ นะครับเนื้อพระ เป็นอย่างนี้ครับ แล้วอีกข้างหนึ่ง ตัดนะวัดระฆังครับดูดู ความแท้นะครับดูผิว จำผิวอย่างเดียวครับจำผิวให้ได้ แล้วคุณจะรู้ว่า พระแท้หลักสิบล้านนั้นเป็นยังไง จำผิวจำหลังจำรอยจำ โพงจำ มวลสาร แต่ จำให้ดูผิว อย่างเงี้ยครับ ผิวพระวัดระฆัง นี่ครับดูดูผิว สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นี่เป็นองค์ดารานะครับ ดาราเจ้าพ่อฝั่งธนองค์นี้เจ้าพ่อฝั่งธนนะ ผมไม่ใส่ TikTok แล้วมา YouTube อีก อยู่ใน TikTok นานนะ เจ้าพ่อฝั่งธน ดูผิววัดระฆังผิว เนื้อ เนื้อหาเป็นอย่างนี้ครับ ให้ดูชัดๆเลยครับดู โอ้ มาดู ด้านหลังกันครับดู ชัด ชัดมีเวลาครับวันนี้ว่างก็เลยนำมาให้ดู ดูดูเนื้อ เนื้อ เนื้อพระเนื้อพระจะเหมือนกันทั้งองค์ ไม่ว่าหน้าหลังข้าง จะเหมือนเลยเนื้อ เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังสวยครับ เหมือนกัน ทั่วบริเวณมาผิวพรรณจะเหมือนกายภาพจะเหมือน ดูครับเหมือนกันหมด เนื้อ โอ้สวยเอกลักษณ์ จะเป็นอย่างนี้ครับ เอกลักษณ์ พระแท้เลยนะครับเนี่ย ดูเอกลักษณ์ องค์ที่สวยมากที่สุดหนึ่งเลยของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมตรงนี้ ครับผม ด้านหน้า ดูหูจะติดอย่างนี้ เห็นไหมครับดูดูหูมาดูพระเกศ จะติดแบบ คมชัดอ่ะคมชัดจิมจิมสวยๆ นี่ครับดูครับคมชัด อืม ใบหน้าจะนูนๆอย่างเงี้ยครับ ใบหน้า อย่างเงี้ยพระแท้เลย แล้วก็ ให้ดูเนื้อครับ ดูเนื้อ นี่ครับเนื้อ ใบหน้านี่ดูกันชัดครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังฐานแซม พระเกศ ดูชัดเลยทุกบริเวณ นี่ครับเนื้อ นี่ครับ ดูชัดดูแม่พิมพ์นะตรงนี้จะเหลือ ด้านมุม มุมตรงนี้จะสูงนะมุมมุมที่สูง ครับอีกฝั่งมันจะต่ำครับอืม อีกด้านมันจะต่ำ ดูนะมันจะลาดลงมาลาดมายังเหลือ แต่แม่พิมพ์เป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของวัดระฆัง นี่คือเอกลักษณ์ครับวัดระฆัง จะเป็นอย่างนี้ครับซูมให้ดูครับแล้วก็จะมี คืนขึ้นมาแล้วก็จะถึงเส้นซุ้มครับ เป็นเอกลักษณ์ครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับพระแท้ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซม นี่ครับพระสมเด็จ อืม เดี๋ยวคุณดูดูเนื้อ คุณดูท่านั่งครับสมาธิครับ นั่งครับ ดูเนื้อดู เนื้อมวลสารเป็นไง ความ นี่ครับ ดูเส้นแซมครับ เส้นแซมระหว่างฐาน เส้นแซมสวยคมเส้น ตรงนี้ดูไหลนะครับดูร่องนี้จะลึก ฝั่ง ด้าน ซ้ายมือองค์พระจะลึกครับขวามือองค์พระจะตื้นกว่า นี่ครับลึก ลึกกว่า นี่จะตื้นครับ ข้างนี้จะตื้นๆอืม ข้างนี้จะลึกครับเนื้อ นี่ครับ วัดระฆังเป็นฐานแซม พุทธลักษณะครับ คุณดู ตำหนินะครับสม พระที่ สมจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ได้ขาดนะสม สมเวลามองนี่จะเป็นอย่างนี้แสงเงา เพราะแสงและเงาครับ ครับไม่ได้ สมนี่ไม่ได้ขาดหายไปครับ มาดูครับ ยังอยู่ครับ สมยังอยู่ครบ ตำหนินะแม่พิมพ์ครับตำหนิ และมีเส้นบังคับพิมพ์ ข้างนี้จะเห็นขอบมุม บังคับพิมพ์มันดูครับบังคับพิมพ์ อืม สวยครับดูเนื้อดิครับ นี่ดูเนื้อพระอืมเนื้อพระสมเด็จ ระฆังพิมพ์ฐานแซม เจ้าพ่อฝั่งธนนะ วันนี้นำมาฉายดู พระสมเด็จองค์นี้ชื่อองค์ชื่อเจ้าพ่อฝั่งธน อืม ครับผม องค์ดังครับดารา ดูหลังเนี่ยดูหลังจำได้ ดูหลัง หนังจะเป็นอย่างนี้หนังวัดระฆัง นี่มันแพงครับองค์นี้ เป็นพระที่มี มูลค่าสูงแพงมาก เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น ที่บอกครับดูเนื้อแล้ว นี่ก็มาดู มันมีเส้นเห็นไหมครับดูเส้น ดูครับดูเส้น นี่ครับ เส้น แล้วก็ดูร่องนี้ร่องนี้จะลึก จะลึกกว่า ตรงนี้จะตื้นครับตรงนี้จะตื้นกว่า อืม ฝั่งนี้จะลึกลึกกว่านิดนิดนี้จะตื้นกว่านิดนิดนะอืม ดูหน้าอกก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเป็นฐานแซมดูนี่ดูแขนครับ แขนนั่น จะเหมือนตัวเรา เวลาเรามองให้ตัวเราไปพระมันจะมีข้อพับมีอะไรมีข้อพับมีรอยต่อ ดูเนื้อผ้าดูเส้น กรอบกระจกนะมันมีขอบอันนี้เส้นบังคับพิมพ์เหมือนกรอบกระจก เส้นอย่างเงี้ย อืมอันด้านข้างครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเหลืออย่างเงี้ยเป็นทุกองค์ครับทุกองค์ในวงการพระที่ผมดูมาพระแพง ครับผมอืมแล้วตรงนี้ก็จะเป็น อีกครับตรงเนี้ย นี่ครับ ตรงนี้สวยครับมันตรงที่ ตรงนี้สุดสวยอ่ะ สุดสวยของวัดระฆังเลย ท่านหลวงปู่โต นั่นนะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม พระผมที่ผมรักมากเลยรักที่สุดใน ชีวิตเลยกัน ครับเป็นพระที่รักที่สุด นี่ครับ ดูกันจุใจเลยดู ดูกันแบบจุใจละเอียด รอบคอบครับ ทั้งไหวพริบทั้งปัญญาทั้ง ทั้งความรู้ที่มีเอกลักษณ์ กายภาพผิวพรรณ เนื้อพระ ความชัดเจน ของผิว มีก้อนพุทธคุณ ก้อนพุทธคุณจะอยู่ตรงนี้ครับอืมก้อนพุทธคุณ มันจะมี เนื้อรอยพุทธคุณท่าน มีร่องรอยของเม็ดพุทธคุณมีอะไร เต็มครับไหนดูเนื้อ อืมเนื้อสวย นะครับดูดู นี่ครับดู ดูบานเนื้ออย่างนี้ครับสมเด็จต้องอย่างนี้ครับ เนี่ยต้องมันอย่างนี้ผิวอย่างนี้สีอย่างนี้เลย อย่างอื่นไม่มีแน่ครับมาแท้ได้ ต้องอย่างนี้ครับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ อืม อันนี้ก็ เช่ามาในราคา สิบสี่ล้าน สิบสี่สิบสี่องค์นี้ครับ สิบสี่ล้านบาท ครับ จ่ายมา ไปถามธนาคารนะครับจริงมากธนาคารรู้อยู่แล้วเวลาทำอะไร ตรวจสอบทุจริตแห่งชาตินะดูอืมจะดูกันครับเรื่องจริงนะเนี่ย นี่หมูครับเอามานั่งให้ชมกันครับ ผมไม่มีใครก็ไปโกหกได้แล้วครับ โกหกให้โดนตำรวจจับอ่ะอืมเอามาให้ดูเลยเนี่ยสวยเนี่ยพระวัดระฆังฐานแซม เป็นยังไงโอ้โหอืมเออเนี่ยพุทธลักษณะเอกลักษณ์ เนี่ยหาที่ไหนดูไม่ได้ครับลองดูได้ที่บอสท่าวัดระฆัง teacher เท่านั้นครับไปดูที่ไหนใครก็ได้คุณดูอืมใครที่คุณดูไปอย่างนี้ พระแท้ๆไม่มีใครให้ดูหรอก เลย เลยต้องมาส่องดูครับ น่าเป็นอาจารย์นะต้องมา ทำความกระจ่างชัดให้กับ ท่านผู้ชมครับ อืมไปไหนมาไหน มาฉายให้ดูครับเป็นวิทยาทานครับ อืม ความรู้ชนะการให้ทั้งปวงครับ ทำไปทุกวัน การให้ความรู้คือชนะการให้ทั้งปวง เลย เอามาฉายให้ดูครับ เนี่ยคุณจำได้คุณจะรู้เลยเนื้อพระแท้ รอยเป็นยังไง ร่องเป็นยังไงพระสมเด็จเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยสวยงามมากเลยอืม เนื้อพระ นี่เป็นอย่างนี้ครับอืมเป็นอย่างนี้ พระแพงมากเลยครับโอ้ย ไม่อาจจะ ก็ไม่สั่นนะครับนิ่งๆครับแต่มันก็ตื่นเต้นนะครับ ให้พระแพงๆนี้มาให้ดู ครับผมผิวอย่างนี้หน้า พระเกศอย่างนี้ ความคมอย่างนี้ อืม นี่ครับอืมสวยอย่างนี้ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม อย่างนี้อย่างนี้ครับ สวยจำไม่ได้ครับจำจำดูเนื้อดู ยังไงดูดูรอยดูสี คุณดูผิวพรรณดูอย่างเป็นอย่างเงี้ย พระแท้ ครับผม ชมดูว่า เป็นอย่างนี้ครับพระ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัติกาเยกายายายะ เทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สวัสดีครับวันนี้ บอสตาวัดระฆัง ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามและ สนใจครับ สวัสดีครับ